ครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ รีวิวหนังสือพิมพ์มติชนนะครับวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 ครับผมวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 73 ปีนายกทักษิณ ชินวัตรด้วยครับครับขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนนะครับโอ้โหมาดูภาพนี้ฮะเป็น ภาพที่แบบสุดๆนะครับดังไปทุกโซเชียล ขึ้นดับ Google Trend keyword กรุงศรีวิไลด้วยนะครับหนุนมท.1นายกรุงศรีวิไลสุทินเผือกสสสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐก้มกราบเท้านะฮะ กราบเท้าผู้น้อยนบนอบประนมกร พลเอกประวิตรใส่รองเท้าอะไรนะ ก็ว่าท้าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะพรรคหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับระหว่างลงพื้นที่สมุทรปราการ เพื่อเรียกร้องให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยแทนอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาโอ้โห แฟนรายการไปดูในคลิปช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ได้นะครับเป็นข่าวแรง Twitter ครับ เบนซินลง60ตรังตังตึงดีเซลสิ้นกรกฎายุโรปผ่อน คว่ำบาตรหมีจุรินแจง6เดือนสกัดแพงช่วยประชาชนเซฟ 9.8 หมื่นล้าน ลุ้น10สิงหาคมขึ้นดอกเบี้ย 0.25 แห่ร้องเอาผิดซิปแม็กซินิตโชว์ครึ่งปีหลังต่างประเทศลงทุนเฉียด 70,000 ล้านพน.เผยจุรินตึงราคาสินค้ากว่า6เดือน11หมวดประหยัด เงินประชาชน 9.8 หมื่นล้านนะครับ เงินบาทเริ่มแข็งค่าลุ้นกนง.ถก10สิงหาขึ้นดอกเบี้ย 0.25 ร้านอาหาร ตามสั่งสุดอั้นปรับ10บาทนะครับรถไฟใต้ดินราคาถึงกรกฎา ปีหน้ากทม.หวั่นฝีดาษลิงเข้มนานา ชี้ BA.4 BA.5 ติดซ้ำง่ายนะครับ นี่ฮะมาดูพาดหัวข่าวใหญ่เลยนะพาดหัวข่าวใหญ่ถ้าปรับให้1เก้าอี้ เคลียร์โหวตสวนกราบเท้าบิ๊กป้อมนะกรุงเชียร์คุงมหาไทย6สส ปากน้ำน้อยใจป๊อกขอ10โครงการชวดหมดอนุกมท.ตัดงบ F35 โจ้แจงไม่เหมาะสมใช้เงินกู้บิ๊กป้อมเผย6สส ปากน้ำขอโทษที่โหวตสวนนะครับ กำลังใจตัวแทนอีสาน พรรคประชาธิปัตย์หลายจังหวัดเดินทางมอบ กระเช้าให้คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภายหลังได้รับ ไว้วางใจจากยติไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะครับ ป้องเมืองกรุงพลเอกชัชชาติ สิทธิพันธ์หา โอ้โทษนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับก็หารือกับ ชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะครับ เรื่องเด่นในฉบับรายรับรายจ่ายประวิตร วงษ์สุวรรณในทางการเมือง8ปีสยองอันนี้น่าสนใจครับ รีบดาวน์โหลด162ตำรับยากัญชามรดกบรรพบุรุษนะ ใส่ keyword ไปใน Google เลยนะครับดาวน์โหลด162ตำรับ ยากัญชานะครับ กรมชลเตือน 11 จังหวัดลุ่ม เจ้าพระยาน้ำเหนือทะลักอยุธยาเริ่มจมแล้วกรมชลเตือน 11 จังหวัด ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังอยุธยาน้ำมาแล้วคือเจ้าพระยาแจ้งปรับแผนระดับระบายน้ำเพิ่มรับน้ำเหนือ ไหลสู่ภาคกลางส่งผลให้ท้ายเขื่อน เพิ่มจาก 60-80 เซนติเมตรด้าน2เขื่อนลำปาง เพิ่มระดับระบายน้ำ ราชบัณฑิตที่สาธารณสุขคุมเข้มใช้กัญชาให้รักษาห้ามเสพพิษคริปโตนี่น่าสนใจมากนะครับ กลุ่มลูกค้าบริษัทซิปแม็ก จำกัดดำเนิน ธุรกิจนายหน้า ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลรวมแจ้งดำเนิน คดีของบริษัทที่นำสินทรัพย์ลูกค้าไปลงทุนให้รับความเสียหายมูลค่า600ล้านมีผู้เสีย600ล้านบาทมีผู้เสียหาย700รายที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนทางเทคโนโลยีครับ ถก4ภารกิจป้องน้ำท่วมชัชชาติบิ๊กตู่บิ๊กบี้เสริมกระสอบจุดฟันหล่อโคราชประทัดวงโยบัตร 1,500 ใบ ขายเกลี้ยงภายใน 26 นาทีนะครับเปิดโพสต์ปรับ ราคาประเมินที่ใหม่ 3 จังหวัด EEC มีชลบุรีระยอง ฉะเชิงเทรานะครับโอ้โหชลบุรีปรับขึ้น 12.83% นะครับ ถนนสายสำคัญที่สุดเลียบพัทยาพัทยาใต้โอ้ตารางนะ วันละ 200,000 ถึง 220,000 นะครับระยองปรับขึ้น 7.49% แล้วก็ฉะเชิงเทรา ปรับขึ้น 1.53% ครับ มาดูหน้าในกันบ้างครับหน้าในหลังไม่ไว้วางใจ หาร100กับหาร500เรื่องตลกทางการเมืองนะครับ รายรับรายจ่ายของประวิตร วงษ์สุวรรณในทางการเมือง นี่ฮะ รายจ่ายมหาศาลในทางการเมือง เรื่องเศร้าของ Animal Farm นะครับการ์ตูนอรุณวัชรสวัสดิ์เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้น เมื่อลูกลิงถูกฆ่าเศร้าได้อีกเมื่อมีผู้ยอมรับภูมิใจว่าเป็นผู้นำ และเศร้าที่สุดก็คือหัวหน้าลิงหัวเราะชอบใจเอา อันนี้ก้างตำคออันนี้ก็มีแซวกันนะซุ่มป๊อกแต้มโหวตความมากสุดกวนปากน้ำ เขย่าเก้าอี้อันนี้หัวข่าวไทยรัฐ24 กรกฎาคมนะครับป๊อกแกจะน้อยสุดได้ไงฮะ ข่าวสดมีหน้าเด็กลำปางเอาใหญ่ โมมังวงเล็บสายเขียว โวยสั่งเด็กนักเรียน ให้กินมังสวิรัติ เกมถนัดหุ้นโหวต สวนอุตลุดบิ๊กป้อมเทคะแนนบิ๊กป้อมคะแนนท็อปยืมคะแนนเพื่อน แน่เลยอันนี้ก็แซวกันนะ อันนี้ หน้าสี่ชูชัยวิริยะสุนทรประธาน ศาลอุทธรณ์นะครับประธานศาลอุทธรณ์ อันนี้ก็รีบดาวน์โหลด 162 ตำรับยา กัญชามรดก บรรพบุรุษครับภาพนี้ก็แจกต้นกล้านะครับ เทศบาลอุทัยธานีจัดกิจกรรมเครือข่าย ชุมชนสมุนไพรเพื่อการค้า พร้อมแจกกัญชา 1,000 ต้นให้แก่เกษตรกรเพื่อการปลูกกัญชาเสริมรายได้ ที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำปทุมอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ ใครมีปลดนะมีไล่ออกปลด ออก20ตำรวจนะครับ ไทยจมน้ำดับ10ปี 3.5 หมื่นคน 3.5 หมื่นคนนะหน้าในมีอะไร อันนี้ปักหลักค้าน กลุ่มเซฟนาบอนซึ่งเป็นชาวบ้านจากชาวนาบอนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ปักหลักชุมนุมสะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบรัฐบาลคัดค้านโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่นาบอนนะครับ กับบิ๊กป้อมบิ๊กตู่จอ งดจ้อหลังผ่าน ซักฟอกกรุง ศรีวิไลก้มกราบเท้าบิ๊กป้อมนะครับหยอดปากน้ำต้องได้รัฐมนตรีเผยสสปากน้ำน้อยเนื้อต่ำใจ อันนี้กล้วยกลายเป็นเผือกร้อนนะครับ ปัดแจกกล้วยใน ป่ารอยต่อซัดสื่อชอบถามนำตลอดกรุงซัดมท1ไม่ดูแลเลย ปัดทิ้งมากกว่า10โครงการชี้ความสุชาติทำงานซับซ้อนผู้กองธรรมนัสชี้3วันสรุปจัดการงูเห่าเศรษฐกิจไทยย้ำใช้มาตรการดองงูเห่าอมรัตน์โชคประมิตรกุลก้าวไกลขู่ฟ้องมาตรา157นายกกกต.สอบลาย รับหลุดรับกล้วยปปช.ขู่ฟันคนให้สินบนนิกรใช้500หาร500มีปัญหายื่นกกต.ใช้สูตร100นะครับชี้ ทำยากย้อนใช้บัตรใบเดียวขีดเส้น180วัน ใน15สิงหานะครับวิปรัฐบาลเคาะ ถก2กฎหมายลูกระวีชี้แก้2มาตราหาร500ก้าวไกลรับกฎหมายเลือกตั้งเดินต่อยาก อันนี้อะไรหัน500ล้านไม่กระทบรายได้หัวนักเรียนสาธิตรามคว้าชิงแชมป์โลก Matching Art นะครับพ่อเท่าสีแคว ร้อง โผบัตรมรณะอันนี้พ่อวิชวุฒิจินโตพ่อเมืองสุราษฎร์เปิด ตะกร้าปันสุขนะครับ หน้าในโอ้โห อันนี้หน้าใน อันนี้หน้า8นะครับหน้า8หน้า8อันนี้น่าสงสารมากนะครับโลกจวก เมียนมาประหาร4นักเคลื่อนไหวนะครับโอ้โห4นักเคลื่อนไหว โลกจวก อันนี้ประหารชีวิตนะครับ รัสเซียเล็งตั้งศาลโลกฟันข้อหาทหารยูเครน อื้อพิษวงศ์สวัสดิ์ ควันหลงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ 65 อนุทินชาญวีรกุลคำคมขอบคุณทุกคะแนนเสียงในการลงมติวางใจ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ผ่านมาจะถูกต้องจะตั้งใจทำงานต่อไปส่วนการปรับครม.ต้องดูสัญญาณจากหัวหน้ารัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยครับคู่รักหน้า 16 คู่รักดาราที่เคยใช้บริการแต่งงานเร็วทันใจ ในลาสเวกัสนะครับไม่แพงไม่ต้องจ่ายแพง แอนโทนีแขวนนวมเลิกต่อยมวยแล้วเปิดรับบริจาคช่วยครอบครัวปานเพชรอันนี้ นักมวยฝรั่งเศสที่ต่อยนักมวยที่สอกกลับนักมวยไทยเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็ แผนจัดสรรงบกองทุนหลักประกันสุขภาพอันนี้น่าสนใจมากครับหน้าประชาชื่นของมติชนครับ 98.3% โหวตไม่ไว้วางใจนอกสภามติ ประชาชนที่ไม่ไร้ค่า ไม่ไว้วางใจ 16,690 คะแนนไม่ไว้วางใจ 251 นะครับ อันนี้พรรคก้าวไกลก็ไปเยี่ยมด้วยนะ ครับสภาประชาชนนะครับ บันทึกประวัติศาสตร์เกินคาดมติประชาชน หน้าในอันนี้เจ้าฟ้าพระกิติวัฒนทรงกีฬาพัฒนาเด็กเยาวชนนะครับ ตึงดีเซลเฉลิมพระเกียรติ อันนี้ที่นครพนมนะครับบวชให้พระราชินี ครบรอบ 90 พรรษานะครับผม หน้าสุดท้ายเป็นอะไรนะครับ หน้าสุดท้ายเป็นเรื่องของโควิดนะครับโควิดใหม่ ติด 1,740 ดับ 32 รายนะครับ ชัชชาติก็บิ๊กตู่กำชับช่วยเหลือคนกรุง ชัชชาติกองทัพลุยแก้น้ำท่วมกองทัพส่งทหาร ดูแล4ภารกิจเสริมกระสอบฟันหลอนะครับ โอเค อันนี้อะไรย้ำสัญญาณเพื่อประชาชนโคราชพร้อมประชัน วงโยธวาทิตเทวันบุให้กำลังใจ2โรงเรียน26 นาทีในขายบัตรใน e-ticket นะครับ ไม่ใช่ขายนะ26 นาทีบัตรชม 1,500 ใบเกลี้ยงเลยนะครับ ในวันที่31นี้นะครับเต็มละ เขาแข่งกันที่ไหนอะ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ ขอบคุณมติชนมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ